สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Crypto Pass Diary สำหรับใครที่เพิ่งฟังคลิปของผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยของเพื่อนๆ เกี่ยวกับการล็อก Bitkub Coin ของ Bitkub ครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่าการล็อกเนี่ยเขาจะเอาไปเผาหรือเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเปรียบเทียบ Bitkub Coin กับเงินบาทไทยนะครับ สมมุตินะครับ เรามีเงินบาทไทยจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยอยู่ในระบบนะครับ ระบบก็คือประเทศไทย และวันดีคืนดีเราเอาเงินจากระบบ หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยออกมา สี่สิบเก้า ล้านบาทไทยครับ และเราเนี่ยเอาเงินจำนวนนี้ไปเผาครับ แสดงว่าตอนนี้เงินที่อยู่ในระบบก็จะมีเพียง ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทไทยนะครับ และในทางกลับกัน ถ้าเราเอาเงินออกมา สี่สิบเก้า ล้านบาทไทยครับ แต่สิ่งที่เราทำไม่ใช่การเผา แต่เป็นการล็อกเงินไว้ในตู้เซฟ และไม่เอามันออกมาอีกครับ แสดงว่าเงินในระบบของเราเนี่ยก็จะเหลือ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เช่นเดียวกับการเผาถูกต้องไหมครับ Bitkub Coin ก็เหมือนกันครับ เขาได้ทำการเอาเหรียญเนี่ยไปล็อกไว้ในระบบ Bitkub Coin ก็เช่นกันครับ เขาได้ทำการล็อกเหรียญไว้ในกระเป๋าตังค์ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่เอาเหรียญออกมาทำการเทรดอีกนะครับ ดังนั้นการที่เขาเอาเหรียญไปล็อกเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเผาเหรียญไปในตัวแล้วนะครับ และในความคิดผมนะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะไม่เอาออกมาจริงๆตามที่เขาพูดครับ เพราะว่าถ้าเขาเอาออกมาอีก จะเป็นการทำลายความมั่นใจของลูกค้าที่ใช้บริการกับ Bitkub อยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ การล็อกเหรียญหรือการเผาเหรียญไม่ได้ทำให้ราคาของ Bitkub Coin ขึ้นนะครับ แต่เป็นเพียงการลดจำนวนเหรียญลงจากในระบบครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ